สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับคลิปนี้เรามารีวิวในส่วนของตัวถังป็อปคอร์นนะครับก็ออกใหม่ล่าสุดนะครับในวันที่หนึ่ง ในผมเดือนนี้นะผมนี่ครับเป็นตัวถังมินเนี่ยนนะผมนี่ที่ผมได้มาแบบนี้อยู่ในซองในห่อแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะทำการ แกะนะครับก่อนแกะก็นี่ครับจะดูหน้าถุงให้ดูแล้วกันนะครับเป็นมินเนี่ยนในภาคที่สี่นะครับผมสินค้ามีเฉพาะที่ ซีนีมานะผมคือมีเฉพาะ major ซีนีเพล็กซ์เท่านั้นนะผม แล้วก็ตัวมินเนี่ยนนะผมนี่ครับด้านหลังเนี่ยก็จะบอกวิธีการต่างๆนะครับหนึ่งมันจะมีเป็นเสานะผมด้านบนนะผมคอยเสียบนะครับมีเสาให้เสียบ มีตัวจุกนะผมเป็นฐานแล้วก็มีตัวฐานสวิตช์เปิดปิดไฟนะครับผมแล้วก็นี่ครับเป็นตัว เหมือนตัวที่แบบเหมือนส่องเหมือนฉายภาพอะไรสักอย่างนะครับไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะฉายภาพหรือว่าแค่ฉายไฟเฉยๆนะครับผม เดี๋ยวก็มาแกะดูนะครับประมาณนี้ นี่ครับผม ตัวถัง นะครับดูครับตัวมินเนี่ยน ดูน่ารักดีนะครับผมนี่ตัวถังลักษณะเนี่ยจะเป็นเหมือนแคปซูลนะครับผม เป็นเหมือนรูปไข่นะครับแล้วเหมือนมันแบบมันจะแตกออกมานะครับแบบนี้ นะครับผม ขออนุญาตแกะน่าจะอยู่ทางด้านหลังครับ นี่ครับผม แกะออกมานะครับนี่ครับจะเป็นในส่วนของตัวฐานอยู่ทางด้านในนะครับ นี่เป็นฐานตั้งนะครับแล้วก็ ตัวอ่า เหมือนเป็นไฟนะครับผม ด้านในก็จะมีเป็นเสามาให้นะครับ โอเคครับผมไม่มีอะไรแล้วครับปิดนะครับผมนี่ก็ ตั้งไว้นะครับผม อันนี้จะเป็นฐานนะครับขออนุญาตแกะ ตัวฐานออกมาก่อนนะครับผมนี่ ตัวฐานก็ทำการเสียบนะผมทางด้านล่างครับ มันจะเป็นล็อก มาให้แบบนี้ผมก็เสียบเข้าไปเลย นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ ถัดมาเดี๋ยวเราจะมาเสียบเขากับตัว ไฟนะครับ นี่ครับเราจะมา ทำการแกะ นี่ครับจะเป็นเหมือนตัว เสาอากาศนะผมอยู่ทางด้านบนนะครับก็ เสียบเสา นี่ ครับผมเสียบเข้าไปเลยครับประมาณนี้ถัดมาจะเป็นตัวของ ใส่เสียบบริเวณหน้านะครับผมนี่ จะเป็นเหมือนกล้องนะครับ เนี่ยสามารถที่จะ เข้าแล้วก็ออกแบบนี้ได้ครับนี่ครับแล้วก็ตัวสวิตช์นะผมดึงออกมาแบบนี้ ขออนุญาตเสียบ ลองเสียบดูก่อนครับ เราทำการเสียบนะผมแล้วก็วิธีการเปิดไฟเนี่ยนี่มันจะมีเป็นตัว นี่ครับ ตัวนี้ เหมือนเป็นแบบ ตัวคีบฉลามนะผมอยู่ทางด้านบนแบบนี้ครับเป็นตัวปลายปืนปลายอ่ะกล้องนะครับผม ตรงตานี่ครับถ้าเรา เลื่อนนะครับผมมาทางด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นการเปิดไฟนะผมบริเวณ ตัวลำกล้องแบบนี้นะครับผมเลื่อนมาข้างหน้าก็จะเป็นปิดไฟครับนี่แบบนี้ หุบเข้าไปได้ครับผมนี่ครับสามารถที่จะยืดหดได้แบบนี้ครับผม นี่ detail รายละเอียด ตอนแรกคิดว่าเหมือนจะมี คิดว่านะผมถ้ามีไฟด้านในก็น่าจะสวยนะผมแต่ว่ามันมีไฟเพียงแค่ ด้านหน้านะครับผม ประมาณนี้ครับผมจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าด้านในเนี่ยมันทำออกแบบมาให้มีไฟนะครับเพราะว่า ในส่วนของตัว อ่านี่ครับเห็นไหมครับผมรายละเอียด detail เนี่ยที่เป็นสีแดงๆบริเวณตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นสีใสนะครับผมถ้าเรานำไฟใส่เข้าไปด้านในเนี่ยตัวไฟก็จะออกเป็นสีแดงๆครับ ตัว detail ทางด้านหน้านะครับของถังป๊อปคอร์นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแคปซูลเหมือนตัวแตกออกมานะผมนี่มีตัวมินเนี่ยน โผล่ออกมาแบบนี้นะผมนี่รายละเอียด detail ก็ถือได้ว่าสวยงามนะผมมีการแยกชิ้นส่วนแยกสีต่างๆนะครับผมนี่แบบนี้ สวยงามนะครับผม นี่ครับด้านหลัง ก็จะเป็นที่เปิดนะครับในการใส่ตัวป๊อปคอร์นนะครับผมนี่แบบนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะครับผมด้านใน ตัวฐานนะครับผมนี่จะตีตาเป็นโลโก้นะครับผม เนียนแล้วก็นี่ครับมีขายเฉพาะที่ Major Cineplex นะครับผม ตัวฐานค่อนข้างที่จะเล็กแต่ก็ถือว่ามั่นคงครับมั่นคงสามารถอยู่ได้เลยนะครับผม ประมาณนี้ครับตัวมินเนี่ยนด้านหน้าเนี่ยเหมือนจะมีรู นะครับเป็นรู แบบนี้ครับ รายละเอียดถือว่าสวยงามนะผมเนี่ยมีการแยกสีผมชอบดีครับแล้วก็ ตัวถังเนี่ยเป็นเหมือนถังแบบหล่อ ขึ้นมานะผมทำให้ไม่มีรูน็อตนะผมทำให้ตัวเนื้องานเนี่ยมันดูสวยยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ จุดหนึ่งนะผมที่รู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับนี่ มันจะเป็นเส้นๆนะผมเนี่ยเป็นเหมือนรอยเนื้อพลาสติกครับ เนี่ยเป็นเส้นๆแบบนี้ เนี่ยเห็นไหมผมมันจะเป็นเส้นๆแบบนี้ เนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผม ก็ คือแบบ detail รายละเอียดเนี่ยผมบอกว่าดีนะครับผมแต่ว่าในส่วนของตัวสีตัวลวดลายของเนื้อพลาสติกเนี่ย อาจจะต้องแก้ไขนะครับผม ถ้า ใครนะผมพอจะมีแบบ ฝีมือนิดนึงครับ น่าจะพ่นให้เป็นสี เงินนะผม ไม่แน่นะผม ผมอาจจะพ่นเป็นสีเงินก็ได้ครับ เพราะว่าเหมือนจะมีสีเงินเหลืออยู่นะผมเดี๋ยวไว้ จะลองทำแล้วกันครับผม โอเคผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับถังป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นครับอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เราจะได้ตัวถังป๊อปคอร์นแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้เป็นป๊อปคอร์นนะผม แล้วก็ได้ตัวเป็นแก้วน้ำหนึ่งแก้วนม สี่ร้อยเก้าสิบ บาท รู้สึกเหมือนช่วงหลังๆมาเนี่ยทาง major นะผม ค่อนข้างที่จะปรับ ในส่วนของตัวราคาของถังป๊อปคอร์นเนี่ยลงมาแบบค่อนข้างจะเห็นภาพชัดนะผม จากเมื่อก่อนนะผมตอน ช่วงช่วงปลายปีใช่ไหมครับ ยิ่งช่วงที่มีถังแบบครบรอบหนึ่งร้อยปีของทางดิสนีย์เนี่ยโอ้โหมาแบบโหดๆครับผม เจ็ดร้อยกว่าแปดร้อยกว่านะผม ไม่แทบไม่เห็นถังที่แบบราคาสามร้อย สี่ร้อยเพิ่งมาเห็นตอนสามร้อย สี่ร้อยเนี่ยจะเป็นในส่วนของช่วงของ เอ่อ คองครับผมกับก็อดซิลล่าแต่ว่าเนื้องานก็ต้องยอมรับผมว่าราคาจะทำสูงเนี่ยไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเนื้องานเนี่ยพลาสติกค่อนข้างที่จะบางครับผม พอมาถึงส่วนของล่าสุดเนี่ยจะเป็นส่วนตัว มือครับผมไอออนแมนนะผมที่เป็น ใส่ของหิน Infinity Stone เนี่ยถือได้ว่าทำราคามาโคตรดีนะผมแล้วก็มีในส่วนของตัว พาโนรามานะครับที่เป็นฉากที่แบบสไปเดอร์แมนกับกรีนกอบลินสู้กันอันนั้นคือทำราคาได้ดีนะผม ห้าร้อยห้าสิบ บาท ต้องบอกว่า รู้สึกเหมือน ผมว่านะถังเนี่ยน่าจะทำราคาให้เท่ากับ คุณภาพของถังนะผมไม่ใช่ว่าคุณภาพแย่ๆหรือว่าเนื้องานไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าอัพราคาไปแบบ เจ็ดแปดร้อย เนี่ยรู้สึกมันจะ แพงเกินไปนะครับผม แล้วก็ หลังๆมาเนี่ยผมรู้สึกทาง major เนี่ยปรับราคาลงเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะผมสำหรับทางราคาที่ปรับลงมาลง แล้วก็ตัวมือเนี่ยผมไป ซื้อตัวนี้มาใช่ไหมครับไม่คิดผมว่ามือ ในส่วนของตัวของ Iron Man เนี่ยจะยังเหลือสินค้าอยู่นะผม ทำให้คิดเลยแปลกใจว่าถ้าเอามาสักสองชิ้นเนี่ยมาประกอบหรือว่ามาติดฝาผนังเนี่ย แล้วทำเป็นเหมือนแบบ แขน Iron Man เนี่ยโผล่ออกมาจากผนังเนี่ยผมคิดว่า น่าจะเท่นะผมโอเคก็คลิปนี้ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับผมแล้วก็อ๋อ มันยังมีอีกถังหนึ่งครับผมเป็นแก้วน้ำนะครับที่ออกมาพร้อมกับตัวถังมินเนี่ยนตัวนี้ครับ ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทครับผมจะขึ้นรูปให้ดูนี่ครับตัวเป็นแก้วน้ำนะครับแล้วก็มีตัวแบบ มินงมินเนี่ยนแบบอยู่ทางด้านบนครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ